สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ดูแลเจ็บป่วยเล็กน้อย สามสิบสอง อาการ ที่ร้านยาคุณภาพ หูบ่ว่าหากผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง สามสิบ บาท มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย สามสิบสอง อาการ สามารถใช้บริการร้านยาคุณภาพ โดยสภาเภสัชกรรม ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช ได้ สามสิบสอง กลุ่มอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ประกอบด้วย หนึ่ง เวียนศีรษะ สอง ปวดหัว สาม ปวดคอ ปวดกล้ามเนื้อ สี่ ปวดฟัน ห้า ปวดประจำเดือน หก ปวดท้อง เจ็ด ท้องเสีย แปด ท้องผูก ริดสีดวงทวาร เก้า ปัสสาวะแสบขัด สิบ ตกขาว สิบเอ็ด แผล สิบสอง ผื่นผิวหนัง สิบสาม อาการทางตา สิบสี่ อาการทางหู สิบห้า ไข้ ไอ เจ็บคอ สิบหก ติดเชื้อโควิด สิบเจ็ด น้ำมูก คัดจมูก สิบแปด มีแผลในปาก สิบเก้า ตุ่มใสอยู่ปาก ยี่สิบ แผลน้ำร้อนลวกบ่รุนแรง ยี่สิบเอ็ด อาการคันผิวหนัง ศีรษะ ยี่สิบสอง อาการจากพยาธิ ยี่สิบสาม อาการจากหิด เหา ยี่สิบสี่ ฝี หนองที่ผิวหนัง ยี่สิบห้า อาการชา เหน็บชา ยี่สิบหก อาการนอนบ่หลับ ยี่สิบเจ็ด เมารถเมาเรือ ยี่สิบแปด เบื่ออาหารโดยบ่มีโรคร่วม ยี่สิบเก้า คลื่นไส้อาเจียน สามสิบ อาการแพ้ยา แพ้อาหารเล็กน้อย แมลงกัดต่อย สามสิบเอ็ด อาการเจ็บป่วยจากการสูบบุหรี่ สามสิบสอง เหงือกอักเสบมีกลิ่นปาก ขั้นตอนการใช้สิทธิ์ สังเกตป้าย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ให้บริการดูแลอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย หรือเบิ่งรายชื่อร้านยาที่เข้าร่วมทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มีเดีย ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สามสิบ พลัส สอง แจ้งเภสัชกรใช้บริการสิทธิ์บัตรทองเจ็บป่วยเล็กน้อย สามสิบสอง อาการ สาม ใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตน และตรวจสอบสิทธิ์ กรณีเด็กเล็กบ่มีบัตรประชาชนใส่สำเนาสูติบัตรคู่กับบัตรประชาชนของผู้ปกครอง โดยสิต้องแจ้งไปพร้อมผู้ปกครอง สี่ เภสัชกรซักประวัติอาการเจ็บป่วย และคัดกรองอาการเบื้องต้น และการจ่ายยาอยู่ที่ดุลยพินิจของเภสัชกร พร้อมให้คำแนะนำการใช้ยา ห้า เภสัชกรสิติดตามอาการของผู้ป่วยในวันที่สาม หลังการจ่ายยาว่าอาการเป็นจังใด มีผลข้างเคียงหรือผิดปกติบ่ หากอาการดีขึ้นถือว่าสิ้นสุดการดูแลของร้านยา สอบถามเพิ่มเติมโทร สายด่วน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรี เพราะสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือสิทธิ์เพื่อคนไทยตั้งแต่แรกเกิด และตลอดช่วงชีวิต ให้มีคุณภาพและทั่วถึง